สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่ากลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคย อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เป็น อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับ มีของสวยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ติดต่อสอบถาม ที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสาม เจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นะครับ ตลอด ตลอดเวลานะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้มีพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะ มีทั้งเก่าและใหม่ปะปนกันมานะครับ มีทั้งเก่าและใหม่ปนๆกันมานะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบ แคปรูปทักสอบถามราคาได้นะ แคปรูปทักสอบถามราคาได้นะครับ วันนี้ผมแบ่งปันให้ทุกรายการเลยนะครับ แบ่งปันให้ถูกๆเลยวันนี้ เพราะว่ามันมีของเก่าด้วยที่ว่าไม่มีต้นทุนนะครับ ของเก่าที่ไม่มีต้นทุน แล้วก็มีของใหม่มาบ้างเป็นบางรายการนะครับ อย่างของที่ไม่มีต้นทุนหมายความว่าคือผมเหมามา แล้วก็ขายไปชุดเหมามาในชุดก่อนๆนะครับ แล้วก็ขายได้ทุนคืนมาแล้ว ที่เอามาลงซ้ำนี่คือไม่มีต้นทุนนะครับ ราคาก็จะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ถูกๆเลยนะครับ ถูกๆสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากบูชาก็สามารถทักมา สอบถามเพิ่มเติมได้ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ช่องผมยังไม่มีปลายทางนะ ผมกำลังดำเนินเรื่องอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ กำลังดำเนินเรื่องทำปลายทางอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าทำได้เมื่อไหร่เราจะแจ้งนะครับ ช่องผมยังไม่มีปลายทางณตอนนี้นะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหน อยากได้นะครับ ก็ลองลองหาช่องทางการชำระนะครับอ่า ลองหาช่องทางการโอนเงินนะครับ ก็ กำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่ดูไม่เป็นนะครับ ดูไม่เป็น มันเป็นกฎกติกาของช่องนะครับ ถ้าดูไม่เป็น ให้พี่ๆ เอฟ ซี ศึกษานะครับ ดูไม่เป็น เอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดู ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ศึกษาก่อนสะสม ดูให้ใช่ ดูให้ชอบก่อนนะครับ ก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ผมเป็นคนเนี่ย เหมาของตามบ้านมาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็มีของที่ตัวเองเก็บสะสมไว้ด้วยนะครับ <coughs> มีหลายรายการนะครับ ก็ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่ดูไม่เป็นก็ลองศึกษาก่อนนะครับ เอาคนที่เป็นมาช่วยกันดูได้มาช่วยกันศึกษาได้นะครับขอรูปผมไปสอบถามท่านที่เป็นท่านที่พอมีความรู้ก็ได้นะครับ หรือจะสอบถามผมเองก็ได้นะครับแต่ผมเป็นคนขายนะครับผมเป็นคนหาพระเครื่องและเครื่องรางมาปล่อยบูชาให้ พี เอฟ ซี เนี่ย จริงๆอ่ะถามผมอ่ะผมก็ต้องบอกว่าของผมมาดูดีอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนได้มานะครับและเอามาลงแบ่งปันให้ พี เอฟ ซี พี พี เอฟ ซี ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับเชื่อตัวเองนะครับเชื่อตัวเอง เชื่อตัวเองเชื่อสายตานะครับผมบอกเลยว่าถ้า พี เอฟ ซี เชื่อเชื่อคนอื่นนะครับ พี พี เอฟ ซี จะไม่ได้ของแท้หรือของดีทันทีเลยนะครับเพราะว่าถามว่าในเมื่อตัวเองไม่ได้เป็นคนดูนะครับให้คนอื่นดูให้หรือ เชื่อใจนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ของดีนะครับผมบอกเลยว่าพระและเครื่องรางนะครับ ยังไม่มีอะไรการันตีได้นะตอนนี้นะครับเพราะว่าเครื่องรางเนี่ย อีกคนหนึ่งดูแท้อีกคนหนึ่งดูเก๊มีคนอยู่ห้าคนดูเก๊สองคนดูแท้สามคนเจ้าของพระยังไงก็เขวเจ้าของเครื่องรางยังไงก็เขวนะครับผมบอกเลยนะ ยังไงไม่สบายใจแน่นอนนะครับ ดูเอาที่ตัวเองชอบและศรัทธานะครับผมเชื่อว่าพระเครื่องและเครื่องรางทุกชิ้นนะ มีเจ้าของนะครับ รอเจ้าของตัวจริงมาบูชาไปเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเอง ก็ผมเชื่อเหมือนกันนะและก็เชื่ออยู่เสมอนะครับว่าพระและเครื่องรางทุกชิ้นนะครับเลือกเจ้าของนะครับ บางคนมีตังค์ยังไม่ได้จากผมเลย นะครับ บอกเลยนะครับก็ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับก็ฝากด้วยนะครับช่องช๊อปมะขามเฒ่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไว้นะครับมันจะได้เปิดการมองเห็น ใน อี พี ต่อๆไปนะครับถ้าเกิดกดติดตามเข้าไว้กดถูกใจไว้เนี่ย มันจะเปิดการมองเห็นใน อี พี ต่อๆไปของผมนะครับ ก็คือ พี พี เอฟ ซี เนี่ยจะได้เห็นพอพอผมลงคลิปวิดีโอปุ๊บมันจะเด้งปึ้งเลยนะครับ ก็ กดติดตามกดถูกใจไว้นะครับกดติดตามกดถูกใจไว้ช่วงนี้ก็มี พี พี เอฟ ซี หลายๆท่านเดินทางมาหาผม ที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีหลายท่านมากเลยเดินมาเมื่อวานก็มาสองท่านนะครับ เมื่อวานก็มาสองท่านมาแบ่งปันมีดนะครับแบ่งปันมีดและเครื่องรางไปนะครับ แล้วก็มีแบ่งปันพระเครื่องไปนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจและเชื่อใจกันนะครับ อี พี นี้มีมีดสามเล่มนะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่ง โอ้ยขออภัยนะครับเป็นมีดหลวงพ่อบุญมี มีดหลวงพ่อบุญมีหนึ่งเล่มมีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อเดิมมี มีประภามณฑลหลวงพ่อสุขมีหลวงพ่อพรหม มีหล่อพ่อเดิม มีรูปหล่อปู่ทวดนะครับมีตะกรุดหลวงพ่อสุขสองดอกนะครับมีเหรียญปู่เอี่ยม มีพระหล่อพ่อทานะครับอ่า มีเครื่องรางหลายรายการเลยนะครับมีเหรียญปู่ทิมนะครับ อ่ามีปิดตาปู่เอี่ยมนะครับ มีตะกรุดพ่อเดิมนะ มีเขี้ยวเสือพ่อนกสังกะสีนะครับแล้วก็มี เหรียญโล่เนื้อเงินลงยาเขียวหลวงพ่อโสธรนะครับก็มีมาหลายรายการนะครับพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้ ยินดีให้บริการพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะ มีดเล่มแรกนะครับมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะฮะฝักลมด้ำประมาณสิบสามนิ้วนะครับ สิบสามนิ้วใบเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้แหมปิ่นโตยุคต้นนะ แหมปิ่นโตยุคต้น ส่วนเล่มที่สองเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมีดห้านิ้วใบ สองจุดห้า นะครับสามกษัตริย์ ส่วนเล่มที่สามเป็นมีดไซสาลิกาสามนิ้วใบ หนึ่งจุดห้า สามกษัตริย์ดำแกะนะครับมีสามเล่มมีดนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นพระเครื่องเดี๋ยวจะให้ไล่ดูทีละรายการนะครับรายการแรกก็เป็นมีดก่อน หลวงพ่อบุญมีนะครับด้ามไม้ฝักไม้ แหมปิ่นโตนะครับ นี่ นะสวยๆเลยนะใบมีด สวยๆดูง่ายๆนะครับผมบอกก่อนมีด ดูง่ายมากนะครับนี่ มีดดูง่ายมาก หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับนี่ สวยๆเลยนะเล่มนี้ ใบมีดเจ็ดนิ้วนะครับใบมีดเจ็ดนิ้วเป็นมีดยุคต้นนะครับ มีดยุคต้น ราคาจับต้องได้นะ พี เอฟ ซี นี่ ราคาจับต้องได้นะครับผมบอกก่อนว่าราคาจับต้องได้ ไม่แพงนะครับ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะเปิดใจ เปิดใจลองทักมาสอบถามราคาที่ผมได้นะครับถ้าเปิดเปิดใจนะฮะถ้าชอบเปิดใจลองทักมาถามราคาที่ผมได้ แบ่งปันให้นะครับมีดสวยๆเอาไว้บนหิ้งนะหรือเอาไปใช้ติดตัวก็ได้นะครับปกป้องทุกอย่างนะครับคุ้มกันทุกอย่างนะครับหลายๆอย่างที่พี่ เอฟ ซี มองไม่เห็น ส่วนเล่มนี้เมื่อวานนี้มีพี่ เอฟ ซี หลายท่านสอบถามราคากันมานะไม่แพงนะ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พี่พวกพี่ๆนะครับเป็นมีดปากกาสามกษัตริย์ด้ามงาฝักงามีดห้านิ้วใบ สองจุดห้า มีดไซส์ปากกานะครับมีพร้อมตัวเหน็บเป็นนาคนะครับนี่ แหมสามกษัตริย์นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้ามงาฝักงานะครับ ด้ามเป็นงาฝักเป็นงานะครับนี่ ด้ามเป็นงาฝักเป็นงาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับมีดปากกาสามกษัตริย์ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตอกลายเสมาเต็มใบนะครับนี่ นี่นะครับตอกลายเสมาเต็มใบ ใบมีดสวยๆแท้ดูง่ายอยู่แล้วใบมีดอ่ะผมบอกเลยนะครับ ใบมีดแท้ดูง่ายนะครับนี่ มีดตัวจริงเสียงจริง พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะราคาเนี้ยหายากนะครับผมบอกก่อน แบ่งปันแล้วนะครับอันเนี้ยราคาแบ่งปันแล้วพี่ๆไปดูที่ท่านอื่น นะครับ ได้นะครับ ลองศึกษาก่อนได้ลองดูหลายๆที่หลายๆทางนะครับว่า ของเขาแบบไหนของผมแบบไหนนะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับส่วนเล่มนี้เป็นมีดสาริกานะครับสามกษัตริย์ มีดสามนิ้วใบ หนึ่งจุดห้า ด้ามแกะท้าวเวสกับฤาษีนะครับ นี่ ฤาษีนั่งพานนะฮะ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสกับฤาษีนั่งพานนะครับนี่ สวยๆเลยเป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับแกะท้าวเวสกับฤาษีนะครับ แหมสามกษัตริย์นะครับนี่ ด้ามงาฝักงาแหมสามกษัตริย์นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสวยๆเลยเล่มเนี้ย นี่แน่นนะครับไม่ได้ดึง ตอกลายน่องสิงใบ หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ ตอกลายน่องสิงใบ หนึ่งจุดห้า สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะพี่ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อน มีดดูง่ายนะครับลึกๆใบสวยมากนะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้นะครับ ราคาจับต้องได้นะ พี่ พี เอฟ ซี ราคาเปิดที่ผม ราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะครับถูกใจราคาไหนต่อรองมาแบ่งได้แบ่งให้ นะครับ <coughs> แบ่งได้แบ่งให้ ส่วนอันเนี้ย เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรุ่นแรกนะครับเหรียญสองสี่เจ็ดศูนย์ ทองแดงกระไหลทองหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ เหรียญเสมาสองสี่เจ็ดศูนย์ ผมบอกเลยว่าเหรียญเนี้ยสวยนะครับสวยมาก พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ เหรียญสวยมากนะครับนี่ เหรียญเนี้ยเหรียญสวยมากนะครับ เลขศูนย์ยังคมอยู่เลยนะปกติจะไม่คมแบบนี้นะครับนี่ เหรียญเนี้ยเหรียญสวยดูง่ายนะครับพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับยินดีแบ่งปันให้ พี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง เหมือนเบอร์เบอร์ ส่วนรายการต่อไปนี่ เป็นประภามณฑลนะครับนี่ ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคอมะขามเฒ่านะครับ ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคอมะขามเฒ่า เนื้อทองแดงผสมโลหะรัศพิมพ์รัศมีข้างเลอะนะครับ องค์นี้สวยกริบนะ องค์นี้สวยกริบเป็นพระหล่อโบราณนะครับมีการตะไบ ขอบ เก็บรายละเอียดสี่มุมนะครับนี่หลังมีรอยจานสวยๆเลยนะ นี่ หลังมีรอยจานสวยๆเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ องค์เล็กๆอย่างเงี้ยเลี่ยมทองยังสวย พี พี เอฟ ซี เลี่ยมทองสวยมากถ้าเล็กๆแบบเนี้ยผมบอกก่อนและเป็นพระพื้นที่แถวบ้านผมด้วยนะครับ พื้นที่แถวบ้านผมด้วยผมบอกเลยว่าหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่สุดยอดแล้วนะครับจังหวัดชัยนาทนะ ส่วนเหรียญนี้ นี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สวยๆเหมือนกันเหรียญเนี้ยเดิมๆนะครับนี่ เหรียญสวยเดิมนะพี่พี เอฟ ซี เคยอยู่ในกรอบทองนะครับนี่ เคยอยู่ในกรอบทองเหรียญสวยกิ๊บนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเหรียญมหาลาภนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลยเหรียญเนี้ย เดิมๆนะพี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ มีคู่กันนะมีคู่กัน อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังยันสิบนะครับ สมเด็จหลวงพ่อพรหมหลังยันสิบนะสวยๆเนื้อท้องระฆังนะครับ สวยกิ๊บองค์เนี้ย สวยจริงนะครับ สวยจริงราคาจับต้องได้นะ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อนว่าราคาเปิดอยู่ที่ผมนะราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ท่านไหนชอบนะก็ลองต่อรองราคามานะครับ ต่อรองราคามานี่ ดูขอบตรงขอบตัดนะครับได้หมดด้านหลังยันสวยๆนะ หายากนะสภาพเนี้ย ส่วนมากจะเจอจะไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ส่วนมากเจอจะไม่สมบูรณ์แบบนี้นะส่วนมากเจอก็จะแตกและลานเขาเรียกลานนะฮะลั่นผิวลั่นตามอายุนะอันเนี้ยคือสมบูรณ์มากผมบอกก่อนเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนองค์นี้นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ รูปหล่อพ่อเดิม วัดหนองโพออกหนองหลวงนะครับนี่ ออกหนองหลวงฐานเตี้ยนะ เป็นพระหล่อโบราณเหมือนกันนะครับ สวยๆเลยองค์เนี้ย ก็ผ่านการใช้ตามอายุนะครับพระองค์นี้ผมบอกก่อน ผ่านการใช้ตามอายุนะครับ นี่สวยๆ เดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆ ก็ผ่านการใช้ตามอายุ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้นะครับ ส่วนนี้เป็นเหรียญปั๊มซ้ำ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนี่ เหรียญปั๊มซ้ำนะฮะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ ปั๊มซ้ำนะครับสวยๆ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาสอบถามได้นะครับราคาไม่แพงนะผมเปิดไปเมื่อเช้านี้ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ทักมาได้นะครับแต่ของผมยังไม่มีปลายทางเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่มีปลายทางเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าชอบก็ ทักมาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะครับ วันนี้มีตะกรุดสองดอกนี่ดอกแรกก็หลวงปู่ศุข นะ เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าลายเกลียวเชือกนะครับตะกรุดสองนิ้วนะนี่ ลายเกลียวเชือกตะกรุดเนื้อตะกั่ว หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าลายเกลียวเชือกนะครับนี่ ตะกรุดเนื้อตะกั่วสองนิ้วนะครับเก่าจริงนะดอกเนี้ยนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ แต่ ผ่านการใช้มาโชคโชนเลยเพราะว่า ดูยุบไปเยอะนะครับส่วนอันนี้ ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหมือนกันนะครับตะกรุดดอกนี้เกือบสี่นิ้วนะฮะลายจระเข้ขบฟันนะครับตะกรุดเนื้อตะกั่วนะ ลายจระเข้ขบฟัน ดอกนี้ ก็สวยสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ สมบูรณ์มากแล้วกัน นะครับ นี่ สมบูรณ์มาก พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาสอบถามได้นะครับตะกรุดเนื้อตะกั่วเป็น เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับนี่ดูอายุการใช้นะครับ ตามอายุเลยนะ หายากสภาพแบบเนี้ย ส่วนวันนี้มีปิดตาลอยเขาเรียกปิดตาพ่อเอกพ่อแก้วปากทะเลนะครับพิมพ์ปั้น <coughs> ปิดตาพิมพ์ปั้นพ่อแก้วปากทะเลเต็มองค์นะครับนี่ นะ เต็มองค์นะครับสวยๆราคาไม่แพงนะพระสวยๆแบบนี้ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่ ทักมาสอบถามกันได้มีสององค์นะ นี่ มีสององค์นะครับ นี่ สวยทั้งคู่นะครับ สวยทั้งคู่ เก่าทั้งคู่นะครับดูง่ายทั้งคู่นะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้นะครับ ส่วนอันนี้นี่ หนุมานหลวงพ่อสุนนะครับหน้ากระบี่ เป็นงาแกะนะครับงาแกะ หนุมานหลวงพ่อสุนหน้ากระบี่ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบนะทักมาสอบถามได้นะครับไม่แพงนะ ผมแบ่งให้เลยไม่แพงนะเป็นงาแกะนะ งาแกะไม่แพงนะครับผมแบ่งให้หลักพันละกันพันหน่อยๆไม่แพงนะครับลองศึกษาดูเป็นงาแกะนะครับ ค่างากับค่าศิลปะการแกะยังไม่ได้เลยนะครับอันเนี้ยผมแบ่งให้แล้วนะครับ พันกว่าบาทไม่แพงนะครับส่วนอันนี้เป็นตะโพนเขาแกะนะครับเขากวางแกะตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์พร้อมฐานนะครับ นี่ เขากวางแกะตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์พร้อมฐานนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะไม่แพงผมแบ่งให้นะครับ นี่ เซียนส่วนอันนี้นะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่ เหรียญสวยกิ๊บเดิมๆนะครับ เหรียญสวยกิ๊บเลยเดิมๆนะครับ พี่ พี เอฟ ซี นี่ เหรียญสวยกิ๊บเลยนะฮะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่ เหรียญเนี้ยสวยจริงนะสวยเดิมด้วยนะครับ เหรียญผิวหิ้งนะครับเขาเรียกเหรียญผิวหิ้งนะ นี่ เหรียญผิวหิ้งสวยๆเดิมๆนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะฮะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นพระ หล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ เป็นหล่อโบราณนะครับ พิมพ์อย่างสวยเลยนะแล้วคมด้วย องค์เนี้ย ชัดเจนนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญผู้เอี่ยมนะฮะ นี่ เหรียญผู้เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะเหรียญเนี้ยสวยกิ๊บทองแดงกระไหลทองเดิมๆนะครับนี่ ทองแดงกระไหลทองเดิมๆนะ เหรียญดูง่ายนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อนเหรียญดูง่ายนะ นี่ สวยๆเลยนะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบแบ่งปันได้นะครับราคาจับต้องได้ไม่แพงนะครับ จับต้องได้แน่นอนวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมทองแดงลมดำ เคยเลี่ยมทองมานะสององค์เนี้ยเนี่ย เป็นของปู่ทิมทั้งคู่นะครับนี่ นี่เป็นของปู่ทิมทั้งคู่เคยเลี่ยมทองมาเป็นเหรียญทองแดงลมดำนะครับเจ้าของเก็บอย่างดีนะครับ สภาพเหรียญสวยมากของหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากชมนะทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้ ส่วนอันนี้ <coughs> นี่ งัวธนูหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่ งัวธนูหลวงพ่อน้อยตัวเนี้ยสวยสมบูรณ์กริบนะ นี่นะครับ สวยจริง สมบูรณ์มาก ตัวนี้สมบูรณ์มากนะผมบอกก่อนเลยแล้วว่าหายากด้วยสภาพเนี้ยนะครับ นี่ หายากด้วยสภาพนี้สมบูรณ์จริงนะตัวนี้ นะ นี่ เขาจะมีงัวตัวผู้กับงัวตัวเมีย พี่ พี เอฟ ซี ลองดูดีๆนะครับมีงัวตัวผู้กับตัวเมีย ส่วนนี้เป็นปิดตาถากเชือกจุ่มรักนะครับหลวงปู่เอี่ยม นะ สวยๆเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะ เชือกเก่าๆรักเก่าๆนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้นะครับทักมาสอบถามได้ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโล่เนื้อเงินลงยาเขียวหลวงพ่อโสธร เลี่ยมเงินนะครับ เหรียญโล่หลังเข็มกัด เหรียญโล่หลังเข็มกัดนะครับ นี่ หลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยาเขียวเลี่ยมเงินพร้อมใช้ วันนี้แบ่งปันให้ทุกรายการเลยนะครับ นี่ เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับ เต็มเขี้ยวจานเต็มตัว ดูนะครับ ดูการแกะศิลปะนะฮะ ตาลึกๆ ดูรอยจานนะครับ นี่ ดูรอยจานนะครับ สวยๆเลย นะ รอยจานสวยๆ ราคาเนี่ยไม่แพงนะพี่พี เอฟ ซี ราคาไม่แพงนะ แถมได้เต็มเขี้ยวด้วยนะครับ ราคาไม่แพงแถมได้เต็มเขี้ยวด้วย พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับ นี่ผมได้ตะกรุดหลวงพ่อเดิมมา ตะกรุด หลวงพ่อเดิม นี่มีทั้งหมดห้าดอกนะครับ ตะกรุดปลาตะเพียนนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ ตะกรุดปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ ห้าดอกนะ ห้าดอกนะครับ นี่มีทั้งหมดห้าดอก พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะ ทักมาได้นะครับ ทักมาได้ไม่แพงนะ ผมแบ่งปันให้นะครับ ไม่แพง พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาสอบถามเพิ่มเติมที่ผมได้ยินดีแบ่งปันให้พี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สนใจชิ้นไหนแคปรูปทักมานะครับ ก็แบ่งปันผมเป็นคนคุยง่ายใจดีนะครับ กล้าต่อกล้าให้แน่นอน สำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็ สอบถามเข้ามาได้ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ <coughs> แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยยินดีให้บริการ พี่ พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงของสวยๆและแบ่งปันราคาให้ นะครับ อีก ถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจไว้ เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัว พี่พี เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ